สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ครับจะมาทำเมนูง่ายๆครับ เป็นเมนู หมูผัดกะปินะครับ อันนี้ เรามีหมู3ชั้นนะครับ ก็ใช้หมู3ชั้นนะครับ ก็ไม่ต้องใช้น้ำมันครับ เพราะเดี๋ยวหมู3ชั้นเขา มีน้ำมันหมูของเขาออกมา เราก็หั่นเป็นชิ้นตามที่เราต้องการอยากทานนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ ใส่ลงไปเลย นะครับรอสักพักนะครับ ครับ พอหมู3ชั้น พอสุกเริ่มได้ที่แล้วก็ จะมีน้ำมันออกมาอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราใส่กระเทียมไปครับ ผัดกระเทียมให้หอมๆนะครับ กระเทียมนี่เราพอใช้แบบบุบๆลงไปเท่านั้นนะครับ เนี่ยครับน้ำมันผัดกับน้ำมันหมูที่เขาออกมาเนี่ยครับ พอเริ่มเหลืองๆแล้วเดี๋ยวเราก็ผัดรวมกันไป นะครับ ถัดมาเราก็ใส่หอมแดงครับ หอมแดงสักนิดนึงครับ ให้พอสุกนะครับ เราค่อยผัดผสมปนกันเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกครับ พริกนี้เราบุๆนะครับ เพิ่มรสชาตินิดนึง เพิ่มสีสันด้วยนะครับ ผัดให้เข้ากันครับ ผมมีหั่นซอยตะไคร้ไว้นิดนึงนะครับ ก็ใส่เพื่อเพิ่ม กลิ่นแล้วก็รสชาตินะครับ ผัดให้เข้ากันครับผม เดี๋ยวเราปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายสักหน่อยนะครับ ผัดให้เข้ากันนะครับ สุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวเราเอา กะปินะครับ นี่ผมสักช้อนชาเดียว เพราะว่าหมูน้อย เอาผสมน้ำสักนิดก็ได้นะครับ ละลายเขาแล้วก็เทลงไปเลยครับ นี่นะครับ เทลงไปเลยครับ ผัดครับ กลิ่นหอมของกะปิก็ขึ้นมาเลยครับ สุดท้ายเราก็เด็ด ตัว ผักชีลงไปโรยหน้าซะหน่อยนะครับ ผัดให้เข้ากันอีกครั้งก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันนะครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับหมูผัดกะปินะครับ ก็ <clears throat> ง่ายๆครับ ส่วนผสมก็ไม่เยอะนะครับ นี่แต่งหน้าด้วยผักชีนิดนึงนะครับ ลองไปทำดูครับ อย่าลืมติดตามเพจหม่ำจังแล้วก็ Reality Thailand Channel กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ